วิธีเปลี่ยนหน้าจอ Infinix HOT 7 Pro ก็ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เริ่มด้วยตรวจเช็คอะไหล่ที่ซื้อมาว่ามีสภาพปกติดีไหม ถ้าพบบางจุดที่ไม่ได้แปะเทปใสกันตัว IC ไว้นะครับ หรือรอยเชื่อมต่างๆ ก็ควรแปะเสริมด้วยครับ ถอดถาดซิมและ memory ออกก่อนครับ วิธีแกะฝาหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบฝาหลังนะครับ ให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่ายครับ พยายามค่อยๆ แกะงัดมุมขอบทีละนิดนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง พร้อมออกแรงแกะด้วยครับ รุ่นนี้ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะไม่ติดกับตัวฝาหลังนะครับ จะต้องใช้นิ้วดันออกเพื่อไม่ให้ติดกับตัวฝาหลังครับ ให้ลองเทียบแพจอว่าอยู่ตำแหน่งไหนจะได้ไม่ต้องแกะรื้อในจุดอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องครับ เมื่อเทียบตำแหน่งแล้วจะเห็นได้ว่าแกะแค่เหล็กที่ล็อกขั้วซ็อกเก็ตต่างๆ ด้านบนและตัวแบตเตอรี่ออกก็พอครับ แกะขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่และขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอออกได้เลยครับ เพื่อลอง test อะไหล่จอ สำคัญมากๆนะครับ แนะนำให้ลอง test จอใหม่ก่อนแกะสติกเกอร์หรือลงกาวที่จอ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่ได้หากหน้าจอเกิดมีปัญหาครับ เมื่อเช็คหน้าจอว่าขึ้นภาพปกติดีแล้วก็แกะซ็อกเก็ตและหน้าจอได้เลยครับ แนะนำควร test จอทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อความชัวร์ส่วนอะไรในคลิปนี้ผมได้ลอง test ทิ้งไว้แล้วนะครับ ใช้ไขควง4แฉกไขน็อตแผ่นเหล็กที่ล็อกขั้วซ็อกเก็ตสแกนลายนิ้วมือออกครับ จัดการถอดแบตเตอรี่ออกครับ โดยใช้แผ่นเหล็กแบนหรือไม้พลาสติกช่วยงัด แต่ต้องระวังหากงัดแรงเกินไปอาจทิ่มโดนตัวแบตเตอรี่จนเกิดความเสียหายได้ครับ ขั้นตอนการแกะหน้าจอออก Infinix HOT 7 Pro โดยใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าให้ทั่วจนกาวคลายความเหนียวที่ขอบหน้าจอครับ สำหรับระยะเวลาเป่าหน้าจอด้วยความร้อนนะครับ ใช้ประมาณ 2-3 นาทีครับ ใช้แผ่นเหล็กบางกรีดแซะตรงขอบจอกรีดลงไปรอบๆตัวเครื่องพร้อมออกแรงแกะด้วยครับ หากมีเศษกระจกแตกให้ใช้เทปใสแปะกันไว้บริเวณที่มีรอยแตกร้าวแล้วค่อยแกะหน้าจอออกครับ หรือใช้ไม้พายพลาสติกช่วยงัดจอโดยการดันหรือบิดก็ได้ครับ เข้าไปที่ด้านหลังตัวจอ หากตัวตะแกรงปิดช่องลำโพงติดกับจอเก่าอยู่ ให้ถอดออกมาใส่กับจอใหม่ด้วยนะครับ ขูดลอกกาวเก่าและเศษกระจกออกให้หมดและปัดทำความสะอาดด้วยแปรงครับ ให้ลองเทียบวางหน้าจอกับตัวเครื่องว่าพอดีไหม หากหน้าจอนูนไม่เสมอให้แก้ไขก่อนใส่กาวครับ ใส่ตัวตะแกรงปิดช่องลำโพงกลับคืนตามเดิมครับ หากติดไม่อยู่อาจจะต้องแปะกาวเสริมครับ ขั้นตอนการหยอดใส่กาวนะครับ ให้ทาบางๆ ไม่ต้องเยอะมาก หากมากไปให้เอาออกด้วยครับ หากมีกาวเยอะมากเกินไปให้เอาออกด้วยครับ แนะนำให้ลอกฟิล์มหรือสติกเกอร์วอยประกันที่ติดอยู่ด้านหลังจอออกไปเลยครับ หากมีฟิล์มติดที่หน้าจอให้ลอกฟิล์มหรือตัดส่วนที่เกินจอออกไปนะครับ จะทำให้มองเห็นขอบจอได้ง่ายขึ้น เวลาวางประกอบจอจะได้พอดีขอบไม่ชิดไปข้างใดข้างหนึ่งครับ ขั้นตอนการวางหน้าจอ Infinix HOT 7 Pro โดยสอดสายแพรจอเข้าช่องด้านในและค่อยๆจับขยับมุมหน้าจอทั้ง4ด้านให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางให้พอดีที่สุด หากมีกาวออกมาจากขอบจอเยอะจนเกินไปนะครับ ให้ใช้ผ้าเช็ดออกครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวด้วยน้ำมันรอนสันอีกครั้งครับ ติดขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอกลับคืนตามเดิมครับ หากสายแพรจอไม่แน่นสนิทกับตัวเครื่องให้ใช้เทปใสแปะติดยึดกันหลุดไว้ด้วยนะครับ ใส่แบตเตอรี่และติดขั้วซ็อกเก็ตกลับคืนตามเดิมครับ หากตัวแบตเตอรี่ติดไม่อยู่จากกาวเก่าให้ติดกาวสองหน้าเพิ่มเติมครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตแผ่นเหล็กที่ล็อกขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ชุดชาร์จและหน้าจอกลับคืนตามเดิมทั้งหมดครับ ใช้เทปใสแบบไม่มีกาวหรือยางรัดนาน 3-5 ชั่วโมงนะครับ ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้งหน้าจออาจจะหลุดได้ครับ แนะนำให้รัดเทปใสแบบไม่มีกาวหรือหนังยางเยอะๆได้ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไป อาจจะทำให้หน้าจอแตกได้ครับ หลังจากทิ้งไว้ 3-5 ชั่วโมงจนกาวแห้งสนิทดีแล้ว ก็ให้ลอกเทปใสแบบไม่มีกาวหรือหนังยางออกได้เลยครับ ติดขั้วซ็อกเก็ตเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้ว และใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตแผ่นเหล็กที่ล็อกกลับคืนตามเดิมครับ ลองเปิดเครื่องเทสหน้าจอดูอีกครั้งครับ ก่อนประกอบฝาหลัง ประกอบฝาหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆกดฝาหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากนูนให้แกะใส่ใหม่ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลย ใส่ถาดซิมกลับคืนตามเดิมครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวด้วยน้ำมันลอนสันครับ เช็ดทำความสะอาดหน้าจอด้วยน้ำมันลอนสันอีกครั้งครับ จบวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอ Infinix HOT 7 Pro ก็ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนแกะเปลี่ยนทุกครั้งก็ควรดูวิธีการแกะเปลี่ยนของแต่ละรุ่นให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและเกิดความเสียหายในส่วนที่ไม่น่าจะเสียครับ และสำหรับท่านที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอรุ่นอื่นๆ ก็ลองเข้ามาค้นหาวิธีการแกะเปลี่ยนได้ที่ช่องTOR ZAAนะครับ ผมจะคอยอัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องTOR ZAAเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ